ถ้าจะต้องใช้งบประมาณอะไรออกไปแล้วเนี่ยไปใช้โดยไม่ผ่านการตรวจสอบไปใช้อย่างไม่โปร่งใส รังแต่จะทำให้เกิดความสงสัย รังแต่จะทำให้ประชาชนตั้งคำถามซึ่งอาจจะส่งผลกระทบถึงพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย
มีงบประมาณอีกส่วนหนึ่งที่เป็นที่พูดถึงกันอยู่พอสมควรหลังจากที่ประชาไทยออกมาเป็นอินโฟกราฟิก
ครับ
ก็คือเรื่องของงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าใครพอศึกษางบประมาณอยู่บ้างยังไม่ได้ศึกษาละเอียดเนี่ยก็จะคิดว่าเฉพาะส่วนราชการในพระองค์หรือเปล่าก็ต้องบอกว่าถ้าดูตามประชาไทยเนี่ยนะคะส่วนราชการในพระองค์เป็นส่วน อาจจะไม่ใช่ส่วนน้อยแต่ไม่ใช่ทั้งหมดไม่ใช่แม้แต่ครึ่งหนึ่งของงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์งบประมาณส่วนราชการ ในพระองค์เนี่ยปีนี้ 8,981 ล้านนะคะแต่ว่าสถิติที่น่าสนใจนะคะชอบลองเทียบให้ดูที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นของประชาไทยนะคะของงบประมาณปี 2564 รวมทั้งสิ้นเนี่ยงบโดยตรง 20,309 ล้านส่วนราชการในพระองค์ก็อยู่ในส่วนงบโดยตรงส่วนสีน้ำเงินนี้แล้วรายจ่ายโดยอ้อมอีก 16,919 ล้านรวมทั้งสิ้น 37,228 ล้านนี่คือปี 64 แล้วเวลาดูงบเนี่ยเขาก็เทียบปีต่อปีนะคะใช่ไหมคะคุณธนาธร
ครับ
ปีที่แล้วงบเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์เท่าไหร่นะคะอันนี้ประชาไทยก็เคยทำไว้เหมือนกันว่างบโดยตรง 19,000 ล้านอ้อมอีก 10,000 ล้านรวมเป็น 29,728 ล้านบาทถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์หมายความว่างบเกี่ยวกับสถาบันปี 63 ไปถึงปี 64 เพิ่มขึ้นถึง 25% เฉพาะส่วนราชการในพระองค์เนี่ยเพิ่มขึ้น 13% ถ้าเทียบกับงบประมาณทั้งเล่มทั้งหมดของประเทศ ปี 63 เดินทางมาปี 64 เพิ่มขึ้นเพียงแค่ 3% เท่านั้นนะคะแล้วตัวงบประมาณนี้เนี่ยก็มีส่วนที่ ประชาชนสนใจที่จะพูดถึงหรือว่าอยากทราบข้อมูล มีมากแต่ข้อมูลเนี่ยมีน้อยนะคะอย่างส่วนราชการในพระองค์เนี่ยไม่ได้มีรายละเอียดใดๆใช่ไหมคะในชั้นกรรมาธิการ
ครับ
ค่ะ
ครับ
การพูดถึงงบประมาณส่วนนี้ในกรรมาธิการงบบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะคุณธนาธรแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ตัดอะไรได้เลยถูกไหมคะในส่วน
คือผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมคิดว่า ในภาวะที่ประเทศเกิดวิกฤตอย่างนี้เนี่ยพวกเราในฐานะกรรมาธิการวิสามัญงบประมาณที่ได้รับแต่งตั้งไปหน้าที่ของพวกเราก็คือจะทำยังไงให้การใช้งบประมาณที่มีอยู่อย่างจำกัดเกิดประสิทธิภาพสูงที่สุดเป็นผลประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในปี 64 ที่เราจำเป็นจะต้องฟื้นฟู ประเทศจากการล่มสลายของระบบเศรษฐกิจอันเกิดจากการปิดเมืองอันเกิดจากการต่อสู้ป้องกันการแพร่ระบาดของโคโรนาไวรัสนะครับเราจำเป็นต้องทำตรงนี้และหนึ่งอย่างที่ เราเห็นมาตลอดว่ามันถูกใช้ไปและไม่ถูกตรวจสอบนะครับโดยตัวแทนของประชาชนก็คืองบที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ นะครับหลายคนฟังผมพูดอย่างนี้อาจจะตกใจนะครับผมเรียนผู้ฟังที่ฟังอยู่ทุกท่านนะครับการพูดอย่างนี้การพูดถึงเรื่อง งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เราพูดด้วยความหวังดีเราพูดด้วย ความหวังดีทั้งจากมุมมองของประชาชนที่เป็นผู้จ่ายภาษี เราพูดด้วยความหวังดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์ถ้าจะต้องใช้งบประมาณอะไรออกไปแล้วเนี่ยไปใช้โดยไม่ผ่านการตรวจสอบไปใช้อย่างไม่โปร่งใส รังแต่จะทำให้เกิดความสงสัย รังแต่จะทำให้ประชาชนตั้งคำถามซึ่งอาจจะส่งผลกระทบถึงพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วย ดังนั้นสิ่งที่ผมพยายามเรียกร้องก็คือการทำให้ส่วนราชการในพระองค์และงบประมาณตัวอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์กลับมาอยู่ในกระบวนการพิจารณางบประมาณปกติ การที่งบต่างๆถ้าเข้ามาอยู่ในกระบวนการพิจารณางบประมาณเหมือนหน่วยรับงบประมาณอื่นๆตามปกติแล้ว กรรมาธิการงบประมาณก็จะเป็นคนยืนยันกับประชาชนได้ว่างบตัวนี้ถูกใช้อย่างเหมาะสมอย่างมีประสิทธิภาพ
ค่ะ
เพราะกรรมาธิการพิจารณาผ่านให้ นึกออกไหมฮะดังนั้นเนี่ย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่ต้องรับผิดชอบเอง กรรมาธิการงบประมาณจะรับผิดชอบไหมเพราะพิจารณาผ่านไปแล้ว
ค่ะ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นคือไม่มีใครในกรรมาธิการกล้าพูดถึงงบประมาณตัวนี้ผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับคุณช่อ ตอนที่ผมตั้งคำถามเกี่ยวกับงบประมาณของส่วนราชการในพระองค์เนี่ยนะครับหลังจากตั้งคำถามไปเสร็จถ้าเกิดใครไปฟังเทปหรือไปดูชาวเลขการจดการประชุมเนี่ยก็จะมี record ว่าผมขอข้อมูลไว้ แต่พอผมเข้าไปดูในระบบคือกรรมาธิการเนี่ยทุกคนก็จะขอข้อมูลเดี๋ยวจะขอข้อมูลมหาดไทยข้อมูลของกลาโหมมาพิจารณาเพิ่มเติมว่างบมันเหมาะสมหรือเปล่า มันก็จะอยู่ในระบบว่ามีการขอ
อืม
พอขอตัวนี้ไปชาวเล่ก็มีพูดก็มีแต่ไปดูในระบบไม่มีเขียนว่าผมขอเอกสารชี้แจงงบประมาณของส่วนราชการในพระองค์ ผมก็ไปถามสำนักงบประมาณว่าทำไมเอกสารที่ผมขอไม่อยู่ในระบบเอกสารที่ขอ คุณเจ้าทราบไหมฮะสำนักงบประมาณบอกว่าอะไร ทราบไหมฮะอยากจะเดาไหมฮะ เขาบอกผมว่า
ไม่
เดี๋ยวจะข
สบายใจ
อให้แต่ขอให้ไม่ลงในระบบได้ไหม ดังนั้นถ้าไปดูในระบบจะไม่เห็นว่ามีการขอเอกสาร ของส่วนราชการในพระองค์ แต่ถ้าใครไปฟังเทปที่ผมอภิปรายก็จะพบว่าผมมีการขอ แต่ไม่ลงในระบบ นั่นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนะฮะในการ เขียนข้อสังเกตอย่างที่ผมเรียนคุณช่อไปที่แรกนะครับว่า พอกรรมาธิการจะจบกระบวนการเนี่ยจะต้องตั้งข้อสังเกต
ค่ะ
ข้อสังเกตก็คือแนวทางที่จะพัฒนาปรับปรุงในปีหน้าให้กรรมาธิการงบประมาณที่จะพิจารณารายจ่ายของประเทศในปี 2565 ไปพิจารณา ว่าปรับปรุงตรงนี้ได้นะปีที่แล้วเขาเห็นข้อบกพร่องนะ ผมก็เขียนไปหนึ่งข้อว่าขอให้ส่วนราชการในพระองค์ มาชี้แจงในกระบวนการปกติ ให้เหมือนกับหน่วยรับงบประมาณอื่นซะ เพื่อที่จะถูกจะผิด คนที่ รับรอง เป็นกรรมาธิการงบประมาณซึ่งจะเข้าไปในสภา จะได้รับรองได้เต็มปากว่างบในส่วนนี้ถูกใช้ไปอย่างเหมาะสมมีประสิทธิภาพ
หมายถึงว่าทุกหน่วยงานเนี่ยผู้บริหารคือปลัดกระทรวงหรืออธิบดีมาเองแต่ส่วนราชการในพระองค์
ต้อง มาเอง ไม่มีใครมา
แล้วใครเป็นผู้ชี้แจงแทน
สำนักงบประมาณชี้แจงแทนซึ่งชี้แจงง่ายมากเลยฮะสำนักงบประมาณก็ขึ้นมาบอกว่าส่วนราชการในพระองค์ในปี 2564 ตั้งงบประมาณรายจ่ายไว้ 8,980 ล้านแล้วก็จบตรงนั้นชี้แจงเท่านี้เอง 8,980 ล้าน ผมพยายามบอกว่านี่คือกระบวนการที่ไม่เหมาะสม แล้วถ้าอยากจะรักษาพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้ วิธีเดียวก็คือทำให้มันถูกต้อง เข้าสู่กระบวนการปกติชี้แจงงบให้กรรมาธิการงบประมาณรับทราบเปิดเผยข้อมูลเหมือนที่หน่วยงานปกติทำกัน นะครับนั่นก็คือสิ่งที่ พวกเราได้พยายามทำไปซึ่งก็หวังว่านะครับปีหน้าในปีของการพิจารณางบประมาณ 2565 นะครับ ส่วนราชการในพระองค์นะครับจะฟังความคิดเห็นผมบ้างและเอาความคิดเห็นของผมไปประยุกต์ใช้นะครับผมย้ำอีกทีว่าผมพูดเรื่องตรงนี้เพื่ออยากให้ เกิดความโปร่งใสพี่น้องประชาชนจะได้ไม่ต้องตั้งคำถาม นะครับกับ งบประมาณของส่วนราชการในพระองค์กรรมาธิการงบประมาณทุกท่านก็จะออกมาตอบแทนได้ว่างบประมาณของส่วนราชการในพระองค์ถูกใช้อย่างเหมาะสมแล้ว นะครับนั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องการ
ค่ะ
นะครับ
ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญการนำเสนองบประมาณการพิจารณาอนุมัติงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องปกติและทุกที่ก็ทำกันโดยผ่านระบบปกติ เหมือนกับที่งบประมาณของหน่วยงานราชการอื่นๆ ทำกัน
ครับ
นะคะและนั่นก็คือสิ่งที่จะทำให้ประชาชนสามารถตรวจสอบแล้วก็เข้าใจการใช้ภาษีของพวกเขาไปในทางที่จะเกิดประโยชน์ในการพัฒนาประเทศได้อย่างครบถ้วนถ้าเกิดว่ามันไม่เป็นไปตามระบบมันมีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง ที่แปลกออกไปไม่ได้อยู่ในมาตรฐานในระบบเดียวกัน ทำให้เกิดข้อกังขาข้อสงสัยต่อประชาชน และจะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเนี่ยมีปัญหาได้
ครับคือพูดง่ายๆอย่างนี้นะคุณช่อ กลไกที่มันไม่มี check and balance หรือว่ามันไม่มีการสมดุลทางอำนาจไม่มีการตรวจสอบกันเนี่ย อาจจะมีคนที่ไม่หวังดี กับสถาบันพระมหากษัตริย์แอบอ้าง ชื่อสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วเอางบประมาณส่วนนี้ไปใช้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองก็ได้อาจจะมีการทุจริตในส่วนตรงนี้ก็ได้ไม่มีใครรู้ถูกไหมครับ
ค่ะ
ถูกไหมฮะดังนั้นเนี่ยพอมันไม่มี check and balance เนี่ยงบประมาณส่วนนี้จึงเติบโตและเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีใครกล้าตั้งคำถาม
1 ปีเพิ่มขึ้น 25%
อย่างไม่มีใครนั่งผมยกตัวอย่างให้ดูตัวหนึ่งว่าเวลาไม่มีการตรวจสอบ งบประมาณที่เพิ่มขึ้นมันน่ากลัวยังไงนะครับผมยกตัวอย่างตัวนี้ฮะสรุปค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ในปีงบประมาณปีพ.ศ. 2564เนี่ยนะครับ มีการเสนอค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งนะครับมาทั้งหมด 1,969 ล้านบาท นะครับ 1,969 ล้านบาทของงบประมาณปี 64 ผมย้อนหลังกลับให้ดูปี 63 1,575 ล้านบาท ปี 62 1,463 ล้านบาท ปี 61 1,295 ล้านบาท งบตัวนี้นะครับอยู่ใน สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คือนายกสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นคนตั้งนะครับเป็นค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับ เครื่องบินเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งไม่ว่าจะเป็นค่าอะไหล่ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นค่าบำรุงรักษาเครื่องบินก็จะอยู่ในงบ 1,969 ล้านนี้สิ่งที่สำคัญคืออะไรถ้าเราดูปี 61 ที่ผมพูดเมื่อสักครู่ 1,295 ล้านบาทแล้วมาเทียบกับปี 64 1,969 ล้านบาท 1,200 1295 กับ 1969 เพิ่มขึ้น 52% ใน 3 ปีงบประมาณ 4 ปีจากปี 61 ถึงปี 64 เพิ่มขึ้น 52% หรือตกเพิ่มขึ้นปีละ 13% 13% นะครับการเพิ่มขึ้น 13% เนี่ย เพิ่มขึ้นเร็วกว่าอัตราเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นเร็วกว่าการเติบโตอัตราการเพิ่มขึ้นของงบประมาณแผ่นดินเพิ่มขึ้นเร็วกว่าการเติบโตของ GDP นะครับเพิ่มขึ้นปีละ 13% เนี่ยเยอะมากนะฮะ ดังนั้น แล้วผมได้ถาม สำนัก เลขานายกรัฐมนตรีเนี่ยผมถามว่า ทำไมถึงเพิ่มขึ้นเร็วอย่างนี้ผมได้ขอคำอธิบายไปนะครับผมได้ขอเอกสารไปซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็เข้าใจว่าปีที่ผ่านมาไม่มีใครกล้าถามด้วย สิ่งที่ผมถามไปก็คือถ้ามันเพิ่มขึ้นเร็วอย่างนี้มันจะไปหยุดที่ไหนมันจะไปสุดที่ไหน มันจำเป็นจะต้องใช้เยอะขนาดนี้เลยหรือเปล่า นะครับสิ่งที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีตอบผมเนี่ยก็คือ ปีหน้าจะพยายามให้ไม่เพิ่มขึ้นสูงอย่างนี้ เห็นไหมฮะนี่คือกลไกของการ check and balance ถ้าเกิดว่าไม่มีการถ่วงดุลอำนาจกันเขาจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้
ค่ะ
ซึ่งผมเชื่อว่าเรื่องการตั้งงบประมาณที่เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเนี่ยพระมหากษัตริย์ท่านคงไม่ได้มาตั้งเอง
ก็เป็นหน่วยงานที่ใช้งบประมาณ
เป็นหน่วยงานที่ตั้งหนูก็ออกไหมฮะแล้วตั้งมาเนี่ยเพิ่มขึ้นปีละ 13 13% เนี่ยจน4ปีเพิ่มขึ้น 52% นี่เป็นเรื่องใหญ่มาก ดังนั้นพอมีตัวแทนของประชาชนกล้าถามไป สิ่งที่คำตอบก็บอกว่าปีหน้าจะพยายามทำให้ ไม่เพิ่มสูงขึ้นอย่างนี้
ค่ะ
นะ
ก็ฝากความหวังไว้ว่าปีหน้าสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจะไม่เพิ่มขึ้นเท่านี้จริงๆ
ก็คงมาดูกัน นะครับก็คงต้องมาดูกันว่าปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งตัวนี้ผม remark ไว้นิดนึงนะครับ ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ส่วน พระที่นั่งเนี่ยนะครับเป็นการดูแลนะครับเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์ทั้งหมดรวมกัน38ลำนะครับ
พระที่นั่งค่ะ 38 ลำ
38ลำที่อยู่ภายใต้งบ 2,000 ล้านในการดูแลต่อปีนี้
ค่ะ
นะครับ
นี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของงบประมาณภาษีของประชาชนที่ถูกใช้ไปในแต่ละปีแน่นอนเงินหลักพันหลักหมื่นหลักแสนล้านก็ตามล้วนมาจากเงินทีละ1สตางค์1บาท10บาทที่พวกเราจ่ายเป็นภาษีให้กับประเทศนี้นะคะสิ่งที่ประชาชนคาดหวังก็คือภาษีที่พวกเขาจ่ายไม่ว่าเขาจะยากจนข้นแค้นแค่ไหนเขาก็ต้องจ่ายเงินจ่ายแวตจ่ายภาษีเงินได้จะถูกนำกลับคืนมาพัฒนาคุณภาพชีวิตของพวกเขากลับคืนมาพัฒนาประเทศแล้วส่งต่อสังคมส่งต่อประเทศไทยที่เป็นประเทศที่พัฒนาขึ้นกว่ารุ่นที่เราอยู่ให้กับคนรุ่นต่อไปนะคะถ้าเกิดว่ารัฐบาลไม่สามารถทำเรื่องนั้นได้ไม่สามารถทำให้ประชาชนเห็นว่าภาษีของพวกเขากลับคืนไปสู่ชีวิตของพวกเขายังไงได้ ก็เป็นปัญหาเรื่องประสิทธิภาพในการบริหารงานของรัฐบาลซึ่งถ้าประชาชนเห็นว่าคุณมีประสิทธิภาพมากขนาดนั้นเราไม่เชื่อว่ารัฐบาลจะสามารถบริหารประเทศต่อไปได้ภายใต้ความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจต่อประชาชนนะคะนี่ก็เป็นส่วนเล็กๆที่คุณธนาธรเก็บมาเล่าให้ฟังในกรรมาธิการงบประมาณแต่เดี๋ยวจะมีเวอร์ชั่นเต็มที่อาจจะไปคุยกับสสพรรคก้าวไกลนะคะ
ครับ ทีนี้ผมเสริมประเด็นสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องนี้ฮะ คือผมคิดว่าอย่างนี้คือถ้าทุกคนลองมองภาพตามผมเนี่ย นะฮะมองภาพตามผมเนี่ย มันไม่ใช่แค่มีแค่ส่วนราชการในพระองค์มันไม่ใช่มีแค่ไอ้งบ เกี่ยวกับเครื่องบินหรือเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งนะครับแต่มันยังมีงบอื่นๆอีกเยอะแยะไปหมดเลย ที่อ้างที่ใช้ในนามสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วนี่ที่เป็นเรื่องที่อันตรายมากเพราะ นะพี่น้องประชาชนหลายคนสงสัยว่าทำไมงบที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ถึงเยอะขนาดนี้ และอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของหน่วยงานราชการเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารที่ตั้งขึ้นมาเอง
ค่ะ พูดง่ายๆว่าถ้าไม่อยากจะโดนตัดงบให้แปะอะไรที่เกี่ยวกับพระราชดำริหรือเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่ชื่อบ่งบอกว่าเป็นเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์
ใช่ ใช่แล้วก็มีคนที่มาแอบอ้างชื่อเรื่องพวกนี้ไปใช้เยอะมากเลยนะครับดังนั้น สิ่งที่เราต้องกังวลในฐานะประชาชนคนไทยก็คือ งบประมาณที่ถูกใช้ไปในนาม สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับ ถ้ามันมีการทุจริตคอร์รัปชัน ถ้ามันมีการใช้จ่ายซื้อจัดจ้างที่แพงเกินจริงขึ้น จะทำให้ส่งผลกระทบถึงพระเกียรติของสถาบันพระมหากษัตริย์ และนี่คือย้ำอีกครั้งว่าถ้าเราอยากจะปกป้องพระเกียรติจริงๆเรื่องพวกนี้ ต้องเปิดให้ตัวแทนของประชาชนตั้งคำถามได้ต้องเปิดให้ สภาผู้แทนราษฎรตั้งคำถามได้เหมือนกับหน่วยงานอื่นทั่วไป
ค่ะ
ผมคิดว่านี่เป็นหลักการที่สำคัญมากและถ้าทำอย่างที่ผมกล่าวเมื่อสักครู่ได้จะเป็นผลดีกับทุกฝักทุกฝ่าย เป็นผลดีกับการใช้ภาษีของประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพประชาชนก็จะได้ประโยชน์
อืม
เป็นผลดีกับสถาบันพระมหากษัตริย์จะไม่มีคนมาแอบอ้างชื่อสถาบัน แล้วใช้ชื่อของสถาบันไปในทางที่อาจจะทำให้สถาบันเสื่อมเสียได้
ค่ะ
เป็นผลดีกับรัฐบาล ที่สามารถใช้อำนาจของตัวเอง นะครับเข้าไปตรวจสอบโครงการเป็นผลดีกับสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่จะมองเห็น การใช้งบประมาณตัวนี้แล้วสามารถจัดลำดับความสำคัญของงบประมาณทั้งหมดได้ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นผลดีกับทุกฝักทุกฝ่ายและเป็นเรื่องที่จะต้องเรียกร้องกันนะครับในชั้นกรรมาธิการงบประมาณในปีต่อๆไป ผมก็หวังว่านะครับ ผมก็หวังว่า สิ่งที่ พวกเราได้พยายามคิดทำไว้ตรงนี้นะครับจะ กลายเป็นบรรทัดฐานกลายเป็นมาตรฐานในการพิจารณางบในปี 2565 นะครับ
ค่ะ ก็เรื่องเท่านี้เองนะคะประเทศอื่นทำได้ประเทศไทยก็ต้องทำได้ งบประมาณไม่ว่าจะเป็นงบประมาณที่หน่วยไหนเอาไปใช้จำเป็นต้องได้รับการตรวจสอบถ่วงดุลโดยรัฐสภาโดยนักการเมืองโดยพรรคการเมืองโดยกรรมาธิการงบประมาณ มันจะถูกใช้อย่างไม่ดีไม่มีประสิทธิภาพมันก็จะมาลงที่กรรมาธิการงบประมาณและรัฐสภาการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหมดก็จะตกอยู่กับรัฐสภาไม่ใช่ตกอยู่กับผู้ที่ไปใช้งบประมาณนั่นก็คือระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์อยู่ใต้รัฐธรรมนูญที่เป็นปกติของสากลโลกนะคะวันนี้ขอบคุณคุณธนาธรมากนะคะคุยเรื่องงบ
ครับ ครับผมขอบคุณครับ